สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง บ่อพักน้ำคสลและรางระบายน้ำคสลโดยนายบรรณวิชญ์ ยนต์พิมายครับ บ่อพักน้ำคสลเป็นบ่อพักคอนกรีตสำเร็จรูป วัสดุที่สำคัญสำหรับงานก่อสร้างส่วนใหญ่มักใช้งานระบบวางท่อ ระบายน้ำตั้งแต่ภายในบ้านพักที่อยู่อาศัยไปจนถึงโรงงานขนาดใหญ่ หรือถนนหนทางที่ใช้กันอยู่ทุกวัน และมักจะมีฝาปิด เพื่อป้องกันอันตรายสำหรับผู้อยู่อาศัยหรือคนที่สัญจรไปมาบนท้องถนน ความจริงแล้วบ่อพักใช้กับงานวางระบบที่หลากหลาย และมีการออกแบบที่อำนวยความสะดวกสำหรับการใช้งานเป็นอย่างมาก โดยบ่อพักนี้มีลักษณะเป็นห้องหรือช่องสี่เหลี่ยมที่สร้างขึ้นมามักทำมาจากคอนกรีตเสริมเหล็ก ด้านในจะเป็นช่องโล่งกว้างมีหลายขนาด และมักติดตั้งยังบริเวณใต้ดินร่วมกับท่อระบาย เพื่อให้คนสามารถเข้าไปทำการตรวจสอบซ่อมแซมดูแลหรือทำความสะอาดสิ่งกีดขวางที่อาจเกิดขึ้นภายในท่อระบบงานต่างๆ เช่น งานวางท่อระบายน้ำ งานวางท่อน้ำ งานวางท่อน้ำประปา งานวางสายเคเบิล และงานวางสายไฟเป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นบ่อพักสำหรับน้ำเสียหรือน้ำทิ้งของที่อยู่อาศัยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากห้องน้ำ ห้องครัว การซักผ้าซักล้างทำความสะอาดต่างๆ การดูแลสวน และน้ำฝนที่ตกลงมา ทั้งหมดนี้จะไหลไปตามท่อระบายน้ำของตัวบ้านไปยังบ่อพักน้ำทิ้ง เพื่อที่น้ำจะได้รับการบำบัดให้ตกตะกอนก่อนที่จะไหลออกสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะต่อไป ส่วนตะกอนที่อยู่บริเวณบ่อพักเราสามารถตักออกได้ เพื่อให้น้ำสามารถไหลได้อย่างสะดวกมากขึ้น การติดตั้งบ่อพักไม่ว่าจะเป็นงานลักษณะแบบไหนมักจะมีการกำหนดตามผู้เชี่ยวชาญหรือกฎกระทรวง เพื่อใช้งานวางระบบมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงที่สุด สรุปแล้วบ่อพักมีไว้สำหรับการเชื่อมท่อระบายน้ำหรือเปลี่ยนทิศทางของท่อระบายน้ำ การจัดแนวทางการวางท่อระบายน้ำต่างๆ เป็นช่องทางสำหรับการดูแลรักษาท่อระบายน้ำและช่องทางสำหรับเข้าไปตรวจสอบการวางระบบ รางระบายน้ำคสล รางระบายน้ำคสลนี้ผลิตด้วยเครื่องจักรโดยการสั่นสะเทือนทำให้คอนกรีตมีคุณภาพสูง มีผิวเรียบเนียนสวยงาม ไม่ต้องฉาบตกแต่งผิวประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย สามารถติดตั้งได้อย่างรวดเร็วมีปากลิ้นรางต่อระหว่างราง ใช้สำหรับงานระบายน้ำที่ต้องการความสะดวกในการทำความสะอาดภายในรางระบายน้ำเหมาะสำหรับการระบายน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมโกดังเก็บสินค้าหรือลานจอดรถขนาดใหญ่ครับ รางระบายน้ำที่วางขายอยู่มีปัจจัยด้วยกันหลักๆ 2 ชนิดคือ 1. รางระบายน้ำคอนกรีต เป็นรางระบายน้ำที่ใช้งบประมาณไม่แพงมาก เนื่องจากใช้ต้นทุนในการผลิตที่ต่ำ แต่อาจมีราคาที่แตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับลักษณะของการออกแบบ เช่นความสวยงาม หรือคุณภาพของคอนกรีต ซึ่งในบริเวณปากลิ้นจะมีรูที่สามารถเชื่อมต่อรางระหว่างกันได้ มีการวางโครงสร้างเหล็กภายในเพื่อเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้แก่ตัววางระบาย ซึ่งรางระบายน้ำชนิดนี้จะใช้คู่กับฝาท่อคอนกรีตที่มีการเว้นช่องว่างระบายอากาศไว้ หรือจะเปลี่ยนมาใช้ตะแกรงเหล็กหรือเคลือบสารกัลวาไนซ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรับน้ำหนักกดทับให้มากขึ้นได้ โดยรวมแล้วรางระบายน้ำคอนกรีตถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการจะประหยัดค่าใช้จ่าย และต้องการอุปกรณ์สำหรับนำมาใช้ระบายน้ำ ซึ่งคือหัวเรื่องหลักที่เรานำเสนอวันนี้ครับ และ 2. รางระบายน้ำเหล็ก เป็นรางระบายน้ำที่มีราคาสูงกว่าแบบคอนกรีต เนื่องจากใช้วัสดุเหล็กจึงทำให้ต้นทุนในการผลิตแพงกว่า แต่ผู้ใช้จะได้มาซึ่งความแข็งแรงของวัสดุที่ไม่มีวันเสียหายได้ง่าย ซึ่งรางระบายน้ำที่ได้มาตรฐานควรจะต้องมีการชุบสารกันสนิมเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวเหล็กโดนความชื้นกัดกร่อนและเกิดความเสียหาย หลังใช้งานไปเป็นเวลานานๆ โดยรางระบายน้ำเหล็กนิยมใช้คู่กับตะแกรงเหล็ก ซึ่งการเลือกตะแกรงมาใช้ร่วมกันนั้น ควรจะเลือกสินค้าที่มีงานเชื่อมเรียบเป็นเนื้อเดียวกัน เนื่องจากการเชื่อมที่ดีจะส่งผลต่ออายุการใช้งานของตะแกรงเหล็กนั่นเอง โดยรวมแล้ววางรางระบายน้ำเหล็กถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการวัสดุที่ทนทานแข็งแรง และพื้นที่ตรงนั้นต้องได้รับการกดทับอย่างหนักบ่อยครั้ง เช่น โรงจอดรถหรือบนเส้นทางสัญจรของรถยนต์ เนื่องจากหากใช้รางคอนกรีตมันอาจไม่สามารถรับน้ำหนักมากเป็นเวลานานๆได้ โดยเฉพาะกับรถบรรทุกที่อาจสร้างความเสียหายให้แก่ฝารางคอนกรีตจนเกิดการแตกหักได้ในท้ายที่สุดครับ โดยการติดตั้งรางระบายน้ำคอนกรีตและบ่อพักน้ำคสล.สามารถดูได้ตามคลิปดังนี้เลยครับ ขอบคุณครับ